หน้านะครับวันก่อนที่มีสิบเวรเนี่ย
อืม
ปล่อยตัวผู้ต้องหาคดียาเสพติด
ค่ะ
แล้วก็ปล่อยให้เขาหนีไปนะ คือตอนนี้จับกลับมาได้ทั้งคู่แล้วทั้งตัวผู้ต้องหาคดียาเสพติดที่หนีไปรวมไปถึงสิบเวรเนี่ยที่ปล่อยผู้ต้องหานะครับให้การไม่ตรงกัน
อืม
คือสิบเวรเนี่ยบอกว่าทางผู้ต้องหาคนนี้เขามาอ้อนวอนขอบอกว่าอยากไปลาพ่อแม่ก่อนเป็นครั้งสุดท้ายนะ ส่วนผู้ต้องหาคนนี้ก็อ้างบอกว่า สิบเวรเป็นคนยื่นข้อเสนอให้หนีเองผมไม่ได้หนีตั้งแต่แรก เนี่ยครับเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่สามารถติดตามตัวกลับมาได้ทั้งคู่แล้วนะครับ จ่าสิบตำรวจธีรวัฒน์มีศรีจันทร์ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามนะครับ ถูกรวบตัวกลับมาที่สภ.ทุ่งใหญ่
หนองว่าครับ
โดยมีพลตำรวจตรีพรชัยขจรกลิ่นรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดรักษาการผู้การนครศรีธรรมราช
เขาอ้อนวอนผมให้ เขาว่าจะลาพ่อแม่หน่อยครับเขาเขาติดแน่ครับเขาบอก
มาสอบปากคำด้วยตัวท่านเองเลยนะครับ
เขาติดนานแน่ครับ
พาไปไหน
ซึ่งท่านก็ถามบอกว่า
บ้านเราเลย
เรามีหน้าที่อะไรอ่ะทำไมถึงปล่อยตัวผู้ต้องหาไปเป็นตำรวจไม่ใช่เหรอ
เขามีอาการที่
จ่าธีรวัตรก็อ้างบอกว่า ก็เขามาอ้อนวอนผมว่าอยากไปลาพ่อแม่เป็นครั้งสุดท้ายก่อนไปติดคุก
ผมก็แจ้ง พอเขามีอาการที่หลบหนีคือผมเอาไม่อยู่แล้วผมก็
ผมก็เลยพาหนีออกไป
ส่ง location มาให้จุดสองศูนย์ครับ
แต่ตอนหลัง คุมสถานการณ์ไม่อยู่แล้ว
ให้มาสกัดช่วยสกัดรถ
ก็ทำให้ผู้ต้องหาคนนี้หลบหนีไปจริงๆคือตอนแรกคล้ายๆบอกว่า
สิบเวรป่ะ
จะคุมตัวไปแล้วให้เขาไปลาพ่อแม่แล้วก็กะว่าจะเอากลับมาที่โรงพักแต่สุดท้ายผู้ต้องหา
ให้โอกาส
มันมีโอกาสไหมอะเราหน้าที่เราเราสิบเวร
คนนี้ หนีไปเลยครับไม่ได้พูดเหมือนที่ได้สัญญาเอาไว้ไปฟังเสียงจ่าธีรวัตรครับ
ที่ผมสั่งผู้ต้องหาครับ
คิดยังไงแต่ที่พี่ถาม
เขาอ้อนวอนผมให้อ่าเขาว่าจะลาพ่อแม่หน่อยครับเขาเขาติดแน่ครับเขาบอก เขาติดนานแน่ครับ
พาไป พาไปไหนมา
พาไปที่บ้านครับ
บ้านเราหรือบ้านเขา
บ้านเขาครับ
แล้วทำไมเขาไม่กลับ
เขามีอาการที่จะหลบหนีครับผม
ถ้าเรา
ผมก็แจ้งพอเขามีอาการที่หลบหนีคือผมเอาไม่อยู่แล้วผมก็ ส่ง location มาให้ชุดสองศูนย์ครับผม ให้มาสกัดช่วยสกัดรถ
แรกที่เราได้ข้อมูลมา
คิดยังไง
จำได้ว่าเมื่อวานนี้ที่พี่แชร์เล่าไปก็คือตำรวจกับผู้ต้องหาคนนี้
แล้วคิดยังไงตอนแรก
เป็นเพื่อนกันใช่ไหม
ใช่ เขาบอกว่าเป็นเพื่อนกันรู้จักกันสนิทกัน
ครับ
แล้วก็มาอ้อนแบบขอเจอหน้าลูกเมียเป็นครั้งสุดท้ายเดี๋ยวจะกลับเข้าห้องขังเอง
อืม อ่า
เขาก็เลยใจอ่อนแล้วเป็นคนขับรถพาไปด้วย
<laughs> เนี่ยแหละ
อ๋อไม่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 ได้คุยอะไร
นะแต่สุดท้ายก็ตามกลับมาได้แล้วนะครับทั้งตัวจ่าธีรวัตรเองแล้วก็ผู้ต้องหาคดียาเสพติดก็คือนายเอกลักษณ์เดชผลิตครับ
เขาก็ชวนชวน ถามผมว่า ไปบ้านไหม ผมก็บอกว่าผมไปถ้าไปบ้าน
นี่ตัวของนายเอกลักษณ์ก็ยืนยันบอกว่าผมไม่ได้ร้องขอเลย
ในเมื่อเขาเขาเขา
ตำรวจเองแหละเป็นคนยื่นข้อเสนอก่อน
พาไป ผมก็ไปผมไม่ไม่ได้มีเหตุผล
ผมก็เลยตกลงออกไปครับ
ไม่ไม่ไม่ได้คิดจะจะหลบหนีอะไรเลย
ก็ยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่ได้หลบหนีเพียงแต่ว่าในตัวไม่มีโทรศัพท์
ใช่
กะว่าจะโทรบอกตำรวจเนี่ยให้มารับตัวกลับโรงพักไม่มีโทรศัพท์ไง ก็เลยแบบว่าก็ก็ก็รออยู่อ่ะก็รออยู่ <laughs> ก็อ้างกันไปนะครับไปลองฟังเสียงเขาเล่าครับ
ไม่ได้ไม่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 ได้คุยอะไรครับเขาก็ชวนชวน ถามผมว่าจะไปบ้านไหมผมก็บอกว่าผมไปถ้าไปบ้าน
อ่า คือเราจะจะไปหาลูกเมียเราบอก
ใช่ก็ ในเมื่อเขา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 พาไป ผมก็ไปผมไม่ไม่ได้มีเหตุผลอื่นไม่ไม่ไม่ได้คิดจะจะหลบหนีอะไรเลยครับ
คือคือเขาเป็นคนที่บอกกับพี่ก่อนเองพี่ไม่ได้เป็นคนร้องขอเองเหรอพี่แล้วตอนที่ถึงบ้านทำไมเราถึงตัดสินใจหนีล่ะครับพี่
ใช่ และผมไม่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 ได้คิดจะหนีนะ
อ่าให้การไม่ตรงกันครับคุณผู้ชมครับพลตำรวจตรีพรชัยบอกว่าคดีนี้ทั้งคู่ให้การไม่ตรงกันแต่สุดท้าย
ไม่ก็ผม
ต้องถูกดำเนินคดีทั้งคู่นะครับตัวสิบเวรเองก็ถูก
ผมรออยู่ที่บ้านดีกว่าผมรอให้น้าน้า
ดำเนินคดีข้อหาเป็นเจ้าพนักงานแต่ดันไปปล่อยให้ผู้ที่ถูกคุมขังเนี่ย
ท่านรองท่านรอง รองตุ้มไปรับ เพื่อ
หลบหนีออกไปได้และก็ข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบด้วยส่วนผู้ต้องหาคดียาเสพติดครับ ถูกแจ้งข้อหาเพิ่มเติมอีกหนึ่งข้อหาก็คือหลบหนีการถูกคุมตัว